วันนี้มีคำถามจากแฟนๆรายการค่ะ เป็นคุณแม่ที่สงสัยเกี่ยวกับสุขภาพฟันของลูกๆ คุณแม่ถามว่ามีลูกๆอายุ2ขวบกว่าแล้ว แต่ว่ายังติดขวดนมอยู่เลยค่ะ ไม่ยอมเลิกสักที แบบนี้เสี่ยงที่จะฟันผุไหม แล้วเราจะมีวิธีการดูแลฟันของลูกๆยังไง เพื่อไม่ให้ฟันผุ วันนี้เราจับประเด็นนี้ไปคุยกับคุณหมอหนึ่งกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามค่ะว่าเด็กที่ติดขวดนมค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดฟันผุไหมคะคุณหมอ แล้วเราควรที่จะให้เด็กเลิกขวดนมตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตามปกตินะคะ เด็กที่ดูดขวดนมเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว ถ้าเลิกไม่ได้ภายใน
ค่ะ
1 ขวบ หรือว่าเลทสุดก็คือประมาณขวบครึ่งนะคะ
ค่ะ
บวกกับถ้าผู้ปกครองค่ะ มีพฤติกรรมการทำความสะอาดช่องปากนะคะ อย่างสม่ำเสมอก็คืออย่างน้อยวันละ2ครั้ง หรือว่าหลังจากที่ดูดนมทันทีนะคะ ก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคฟันผุได้ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะคุณหมอว่าเด็กๆฟันผุมีวิธีการสังเกตยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ขออนุญาตอธิบายกลไกการเกิดฟันผุก่อนละกัน เราจะได้รู้ว่า
ค่ะ
ฟันผุมันหน้าตายังไงนะคะจริงๆการเกิดฟันผุค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดจาก เชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำลายของเราเนาะ เป็นเชื้อก่อโรคให้เกิดฟันผุ พอมันมาเจอกับอาหารโดยเฉพาะพวกแป้งแล้วก็น้ำตาล ยิ่งทีๆแล้วก็บ่อยๆนะคะ หรือว่า ทำความสะอาดไม่ได้ มันตกค้างอยู่ในช่องปากนานๆ มันก็จะทำให้ pH ในช่องปากมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ค่ะ
เกิดเป็นสภาพเหมือนเป็นกรด เหมือนฟันอยู่กับกรดอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอฟันอยู่กับกรดตลอดเวลา มันก็คือการกัดกร่อนฟัน ทำให้เกิดเป็นรูเป็นรอยผุขึ้นมาค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไงว่ามันเริ่มมีการเกิดฟันผุแล้วนะคะ คุณยูเคยเห็นกรดโดนสัมผัสกับโลหะหรือว่าอะไรก็ตามไหมคะ มันจะเป็นสีขาวใช่ไหม
ค่ะ
มันจะสีขาวๆซีดๆ ฟันก็เหมือนกันค่ะ เวลากรดเจอกับฟัน ระยะเริ่มแรกมันก็จะเป็นรอยสีขาวขุ่น
ค่ะ
ซึ่งรอยขุ่นเนี้ยมันก็จะ มีลักษณะไม่เรียบนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบขุยๆ แสดงให้เห็นว่ามันมีการสูญเสียแร่ธาตุในตัวฟัน
ค่ะ
ซึ่งระยะนี้ค่ะป้องกันไม่ให้มันลุกลามได้
ค่ะ
ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์เป็นสารตัวเดียวที่ช่วยยับยั้งการเกิดฟันผุในระยะแรกได้ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ทราบว่ารอยเนี้ยมันคือรอยโรคระยะเริ่มต้นนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นเหมือนรูปตรงกลางนะคะ ก็คือมันจะมีลักษณะเป็น
ค่ะ
รอยสีน้ำตาล อันนี้เราเริ่มสังเกตแล้วล่ะว่ามันน่าจะเป็น รอยเป็นรูเป็นผุขึ้นมาชัดขึ้น
ชัดขึ้นค่ะ
ซึ่ง step นี้เนี่ยมันจะมีอาการเสียวฟัน แล้วก็ปวดฟันเวลาที่มีเศษอาหารไปอุดได้นะคะ ก็จะต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อรับการอุดฟันนะคะ และถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลย สมมุติว่าทิ้งไว้จนมันมีหนองมีตุ่มหนองหรือว่าฟันมันหายไปบางส่วนแล้วอันเนี้ยในบางกรณีก็ยังเก็บได้อยู่
ค่ะ
ก็คือไปทำการรักษาราก แต่ในบางกรณีก็คือไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็คือต้องถอน และบางทีเนี่ยถ้าเด็กต้องสูญเสียฟันก่อนวัยอันควรนานๆ
ค่ะ
มันส่งผลกระทบตามมาเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวอาหารไม่ได้
ค่ะ
พอเคี้ยวอาหารไม่ได้ปุ๊บ ส่งผลต่อภาวะโภชนาการเนาะ
ค่ะ
ทำให้อาจจะมีภาวะผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขาดสารอาหารได้
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลต่อการพูด ถ้าเกิดสูญเสียฟันไป มันก็อาจจะทำให้พูดไม่ชัด โดยเฉพาะฟันหน้า
ค่ะ
ในเด็กเล็กจะชอบผุฟันหน้า เพราะว่าดูดขวดติดขวด พอฟันหน้าหายไปก็จะพูดไม่ชัด มีผล เรื่องความสวยงามตามมาด้วยค่ะ
เคยได้ยินมาค่ะคุณหมอว่าคุณแม่หรือว่าคนที่เลี้ยงดูเด็กๆถ้าหากว่าฟันผุจะทำให้เด็กฟันผุไปด้วยอยากทราบค่ะว่าฟันผุนี่คือสามารถติดต่อกันได้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็จัดว่ามีความเสี่ยงนะคะถ้าหากว่าผู้ปกครองผู้ดูแลเด็กเนี่ยมีเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคฟันผุในช่องปากแล้วมีพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เช่น ใช้ช้อนอันเดียวกับเด็กนะคะ
เด็กค่ะ
หรือว่าเป่าอาหารให้น้อง
ค่ะ
หรือว่าชอบจุ๊บปาก
ค่ะ
มันก็จะส่งผ่านเชื้อกันทางน้ำลายได้
ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้น้องๆเด็กเนี่ยมีฟันผุได้ค่ะ
แล้วเด็กๆที่ดูดขวดนมดูดจุกนมหรือว่าดูดนิ้วมือค่ะคุณหมอเสี่ยงที่จะทำให้ฟันยื่นไหมคะแล้วถ้าฟันยื่นเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ จริงๆก็มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าหากว่าเลิกดูดขวดไม่ได้ตามเกณฑ์ตามพัฒนาการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลิกได้ตามพัฒนาการเนาะ มันก็จะลดความเสี่ยงด้านการทำให้เกิดฟันยื่นได้แต่จริงๆฟันยื่นเนี่ยมันก็เกิดจากพันธุกรรมก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากพฤติกรรม พฤติกรรมคือถ้าเกิดว่าน้องมีพฤติกรรมชอบดูดนิ้ว หรือว่าดูดขวดนม ดูดนานๆเนี่ย มันจะมีแรงค่ะจากกล้ามเนื้อรอบๆปากที่ค่อนข้างอาจจะไม่แรงมากแต่ต่อเนื่อง
ค่ะ
เป็นระยะเวลานาน ซึ่งมีผลที่จะทำให้โครงสร้างของขากรรไกรหรือว่าการเรียงตัวของฟันเนี่ยมีการ ผิดปกติขึ้นมาได้ก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าฟันยื่นขึ้นมาได้
ค่ะ
ซึ่งอาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายจากการหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามมา
ค่ะ
แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องการสบฟันการเคี้ยวอาหารนะคะส่วนการแก้ไขค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดติดดูดขวดก็คือพยายามเลิกให้ได้ภายใน1ปี หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือขวบครึ่ง ส่วนพฤติกรรมดูดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นพฤติกรรมที่สร้างความสุขให้เด็กสมองมันหลั่งสารที่ทำให้เกิดความสุขเด็กก็จะดูดไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็สามารถแก้ได้ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเบี่ยงเบนความสนใจสู้กันด้วยการเล่นกับลูกเนี่ยแหละค่ะการเบี่ยงเบนความสนใจ
ค่ะ
โดยตัวผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สู้กับการดูดนมการติด
ติดขวด
พฤติกรรมได้ที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วการเคลือบหลุมร่องฟันคืออะไรคะคุณหมอสามารถป้องกันฟันผุได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะการเคลือบหลุมร่องฟันเนี่ยสามารถป้องกันฟันแท้ที่ขึ้นมาตอนช่วงแรกๆที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน
ค่ะ
เยอะเนี่ยถ้าเอาวัสดุทางทันตกรรมเคลือบไปตรงหลุมร่องลึกตรงนั้นมันก็จะช่วยป้องกันการเกิดฟันผุได้ทีนี้หลุมร่องลึกมันหน้าตายังไงนะคะส่วนใหญ่เขาจะเคลือบที่ฟันกรามนะคะเวลาฟันกรามขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยหลุมตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะชันแล้วก็เป็นหลุมร่องลึก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งง่ายต่อการที่เกิดพวกคราบพลาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสะสมบริเวณนี้หรือว่าเคี้ยวอาหารที่มันเหนียวอย่างเช่นลูกอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะช็อกโกแลตแล้วทำความสะอาดได้ไม่ดีมันก็จะไปเกาะอยู่ตรงตามร่องฟันซึ่งถ้าเกาะอยู่นานๆโดยที่ไม่ได้ทำความสะอาดก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุได้ดังนั้นการเคลือบไปก็เป็นการป้องกันแต่ทางที่ดีที่สุดก็คือจะต้องแปรงฟันนะคะอย่างน้อยวันละ2ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นานต่อการ2นาทีแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหลังแปรงฟัน
ค่ะ
2ชั่วโมงค่ะ
เด็กๆบางคนไม่ชอบแปรงฟันค่ะคุณหมอบางบ้านถึงกับต้องจับแขนจับขาเด็กๆไว้เลยค่ะแบบนี้คุณหมอมีวิธีแนะนำไหมคะ
แนะนำนะคะว่าจับต่อไปค่ะ
ค่ะ
<laughs> จับแน่นๆจับให้ ไม่เกิดอันตรายล็อกศีรษะไว้ดีๆการแปรงฟันด้วยผู้ปกครองคนที่เด็กไว้ใจเนี่ยเด็กแค่รู้สึกอึดอัดค่ะแล้วก็ไม่ชอบเวลาถูกคนจับแต่ว่าไม่มีเด็กคนไหนที่เจ็บจากการแปรงฟัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้ารักลูกก็คือต้องจับต่อไป
ค่ะ
จนกว่าเขาจะชินแล้วในที่สุดเขาก็จะไม่ดิ้นนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเราตามใจนะตอนนี้คือเด็กร้องก็ไม่แปรงปล่อยไปไม่แปรงในอนาคตแน่นอนว่าเด็กจะต้องเกิดฟันผุเนาะลองนึกสภาพนะคะถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็ก ไปทำฟัน เด็กไม่คุ้นชินกับหมอฟันผู้ช่วยก็จะเกิดความเครียดร้องแบบจริงจังแล้วก็ถ้าร้องมากๆก็จะมีการจับยึดหรือว่าใช้ผ้าช่วยห่อตัวเด็กก็จะรู้สึกทรมานมากไปกว่าเดิมและที่สำคัญการกรอฟันมันทำให้เสียวฟันเด็กบางคนก็ถ้ามันลึกมากมันก็จะปวดฟัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่อยากจะให้ลูกตัวเองไปถึงจุดนั้น ก็แปรงฟันให้ลูกกันเถอะค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำว่าถ้าอยากให้สุขภาพฟันเด็กแข็งแรงไม่ฟันผุจะต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ก็แนะนำนะคะให้พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะทำความสะอาดช่องปากของลูกน้อยตั้งแต่ก่อนที่ฟันจะขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยการอาจจะใช้ผ้าอ้อมที่สะอาด
ค่ะ
ชุบน้ำที่สะอาดเช็ดบริเวณสันเหงือกนะคะทำความสะอาดหลังจากที่ดื่มนมดูดนมนะคะหลังจากนั้นพอฟันน้ำนมเริ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟันหน้าล่างขึ้นมาจนถึง ประมาณกลางซี่ก็ได้ค่ะกลางซี่ฟันแล้วก็เริ่มใช้แปรงสีฟันสำหรับเด็ก 0-1 ปีนะคะ
ค่ะ
แตะยาสีฟันแต่พอเปียกเนาะ แล้วก็แปรงทำความสะอาดได้เลย เพื่อให้เด็กเนี่ยมีความคุ้นชินกับการทำความสะอาดช่องปาก เด็กก็จะลดพฤติกรรมการต่อต้านเวลาทำฟันได้ตอนโตนะคะแล้วก็พยายามทำบรรยากาศการแปรงฟันให้เป็นบรรยากาศที่ดี อย่าดุเด็ก เด็กไม่ยอมอ้าก็แบบดุ พอดุปุ๊บเด็กก็จะเกิดพฤติกรรมเกิดความไม่ชอบที่จะแปรงฟัน
ค่ะ
ก็จะปฏิเสธการแปรงฟัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราแปรงฟันให้ลูกก็ถ้าเด็กยอมให้แปรงดีๆ เราก็ต้องมีการชื่นชมนะคะ เด็กก็จะ รู้สึกดีต่อการแปรงฟัน และพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะต้องแปรงให้เด็ก มันเป็นหน้าที่เลยนะที่ต้องแปรงให้เด็ก จนกว่าเด็กจะมีพัฒนาการทางกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ดีก็คือผูกโบได้นะคะ ส่วนใหญ่จะประมาณ 8-9 ขวบ ต้องแปรงจนกว่าเด็กจะผูกโบได้ จากนั้นก็ค่อยๆดูอยู่ห่างๆ เพราะว่าถ้าเกิดพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กยังไม่ดี มันก็จะแปรงฟันยังไม่เกลี้ยง
ค่ะ
ก็เสี่ยงที่จะเกิดฟันผุได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง ถ้าเกิดว่ามีเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดฟันผุ ก็มีความเสี่ยงที่จะส่งผ่านต่อลูกน้อยได้เหมือนกัน ก็แนะนำพ่อแม่ผู้ปกครองให้ไปพบทันตแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ
ค่ะ
แปรงฟันด้วยสูตร 222 ก็คือแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละ2ครั้ง
ค่ะ
แต่ละครั้งนานอย่างน้อย2นาที แล้วก็พยายามไม่รับประทานอะไรหลังจากที่แปรงฟันอย่างน้อย2ชั่วโมงค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะสำหรับสาระความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับในวันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่คงจะได้รับความรู้และเคล็ดลับการดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กๆกันไปแล้วนะคะย้ำอีกครั้งนะคะว่าควรที่จะดูแลสุขภาพช่องปากของเด็กๆตั้งแต่ก่อนฟันขึ้นค่ะ และเมื่อฟันขึ้นแล้วนะคะ ให้เริ่มแปรงฟันลูกด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ค่ะ ควรให้ลูกเลิกขวดนมให้ได้นะคะ ภายใน 1 ปี หรืออย่างต่ำนะคะ 1 ขวบครึ่งค่ะหมั่นทำความสะอาดช่องปากของลูกอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง หรือว่าหลังจากดูดนมเสร็จค่ะ โอกาสที่เด็กจะเกิดฟันผุก็จะมีน้อยลงค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ดูแลควรที่จะดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเองด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยค่ะ